ครับกราบสวัสดี ช่วงแรกของวันที่เก้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่องของเฮาครับพี่น้องครับครับสำหรับมื้อนี้ทางกับผม กับมีงัวรุ่นๆมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับเป็นงัวราคาหลักพัน ทางช่องนี้บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรทางช่องกับบริการรับจัดส่งทั่วประเทศไทยแต่ว่าถ้ามันไกลจากส่งฟรีแล้วทางผู้ซื้อก็ต้องออกค่ารถซอยทางคนขายนะครับค่ารถก็ตามแต่ตกลงพูดคุยกันได้ครับพี่น้องครับ ครับบ่หลายใหญ่ห้างครับวันนี้หันเข้ามาเมืองงัวนะครับฝากเบอร์โทรไปก่อนครับพี่น้องครับอ่าเพื่อท่านใดชื่นชอบอยากนำไปเลี้ยงนะครับก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด หรือท่านใดอยากเดินทาง มารับเองมาชมตัวจริงก็จับ จี พี เอส มายังที่ทำการอบตบ้านฝางเลยครับคอกงัวอยู่ห่างไกลจากที่ทำการอบตครับอยู่กลางทุ่งนาเดี๋ยวผมจะบอกทางมาครับพี่น้องครับ อ่า บัดนี้หันมาเมืองงัวนะครับเว่าราคาขายเขาเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ามีตำหนิมองใดผมสิบอกสิเก้าเว้าไปเลยเด้อครับพี่น้องครับถ้าบ่มีตำหนิก็บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวครับพี่น้องครับ อ่ะ งัวมีทั้งหมดหกตัวในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสุดคุ้มแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ ประกอบด้วยตัวเมียสามตัวผู้สามอ่าพามาชมตัวเมียก่อนนี่ตัวเมียตัวแดงๆนี่ รุ่นอายุเฉลี่ยกะ สามเดือนบวกไปหาแปดเดือนเด้อครับนี่ครับตัวนี้แปดเดือนนี่ตัวเมียลูกผสมบามันนี่ครับไทยลูกผสมบามัน ห่วยพ่อเลี้ยงอยู่เด้อครับหนังเกียงกันร้อนดีครับ นี่ตัวเมียเด้อครับตัวที่หนึ่งนี่ตัวเมียตัวที่สองตัวนี้อายุเจ็ดเดือน นี่ตัวเมียตัวที่สามตัวยุกลางนี่ครับตัวนี้เชื่อบามันดีแล้วครับพี่น้องครับ อ่าตัวนี้ก็อายุสามเดือนกว่า แม่ไปเวียดนามแล้วครับพี่น้องครับ อ่าผ่านไปตัวเมียสามตัวบัดนี้มาเมืองตัวผู้ตัวที่หนึ่ง ตัวผู้ตัวนี้อายุหกเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องครับตัวเนื้อก็เกินครับพี่น้องครับอันนี้ตีเฉลี่ยกันให้เนี่ย นี่ขายเนื้อได้สี่พันกว่าบาทนี่ครับตัวนี้ครับเป็นตัวผู้ครับ ผมตีตัวเฉลี่ยให้ครับ อ่าบัดนี้ตัวผู้ ตัวที่สองตัวนี้ครับตัวนี้สิมีร่องรอยการการเป็นลำปีมากเลยครับเศร้าหรอเด้อครับพี่น้องครับ อ่ากระบอกแจ้งไว้ก่อนเอาไปขุนบ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้องครับ อ่า ตัวนี้ตัวผู้ตัวที่สามตัวนี้ก็ที่มีแผลเคยเป็นลำปีมาครับกับแผลแตกแล้วบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงได้เลยอ่า บ่บ่บ่กลับไปเป็นอีกครับตัวที่เคยเป็นแล้วบ่เป็นอีกเด้อครับพี่น้องครับเป็นวัคซีนอย่างหยังแล้วเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท ตัวใหญ่เฉลี่ยตัวน้อยตัวน้อยเฉลี่ยตัวใหญ่ได้ว่าตัวพวกน้อยพวกนี้แม่น แม่นว่าไรเนี่ยก็ได้นะครับพี่น้องครับเป็นตัวอ้วนอยู่ครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าอ่าน้อยบ่อ้วนน้อยอ้วนครับพี่น้องครับเออ หมูนี่ตัวอายุหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทเด้อครับพี่น้องครับเป็นราคาขายเลยครับให้เหลือตนผมนั่นนะครับพี่น้องครับพี่น้องก็ อ่า คิดตามเนาะครับพี่น้องครับคือว่าสิไปส่งแล้วคือว่าสิหาค่านั้นค่านี้มันมันแปรบ่เหลือนะครับเอากำไรบ่หลายครับพี่น้องครับ ก็เอากำไรแหละครับแต่ว่าเอากำไรบ่หลาย บ่มีผู้ใดขายอ่าบ่เอากำไรหรอกครับพี่น้องครับมันมันเอาทุกคนแต่ว่าอ่าสิเอา อ่าเอาหลายเอาหน่อยนี่ผมเอาบ่หลายผมเอาแบบแบ่งปันครับผม ผมเสียให้คอกผมนี่คือว่าให้มันได้ขายทุกมื้อให้ได้ค่าเลี้ยงขั้นต่ำมื้อละห้าหกร้อยจังซี่นะครับผมคิดแบบนี้นะครับพี่น้องครับ คือว่าเฮาไปเฮ็ดงานโรงงานก็ เสือสิได้สามร้อยนี่เฮ็ดหลายชั่วโมงอยู่เลยครับพี่น้องครับอันนี้ผมก็คิดว่าเออขายไปทุกมื้อเอากำไรบ่หลายแบ่งพี่แบ่งน้องไป นี่ครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยตัวเมียสามตัวตัวผู้สามตัวเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับสงสัยประการใดบ่เข้าใจประการใดก็โทรมาสอบถามผมเพิ่มเติมได้อีกครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ